ສະບາຍດີ LT Vision สบค.ไทย พิจารณายกเลิกตรวจ RT-PCR เมื่อเดินทางถึงไทยจ่อเคาะหลังสงกรานต์ สบคเห็นชอบหลักการแต่ยังไม่อนุมัติปรับเงื่อนไขหลักเกณฑ์ผู้เดินทางเข้าประเทศ ขอประเมินภาพรวมผู้ติดเชื้อโควิด -19 หลังสงกรานต์อีกครั้งครับ โดยเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานายแพทย์ทวีสิน วิษณุโยธิน โฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 หรือสบคแถลงผลการประชุมสบคชุดใหญ่ที่มีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานครับว่าที่ประชุมได้เห็นชอบในหลักการการปรับมาตรการเดินทางเข้าไทยทุกระบบไม่ว่าจะเป็น Test and Go Sandbox และระบบ Quarantine โดยจะให้ลดการใช้หลักฐานต่างๆในการเดินทางเข้าประเทศลดวงเงินประกันสุขภาพโดยมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปพิจารณารายละเอียด ท่านนายแพทย์ทวีสินได้กล่าวย้ำครับว่าที่ประชุมเห็นชอบในหลักการเท่านั้นยังไม่มีการอนุมัติโดยผอ.สบค.ขอให้ดูผลของระยะสงกรานต์นี้ครับว่ามีความร่วมมือกันอย่างไรและทำให้ตัวเลขการติดเชื้อภายในประเทศสามารถผ่านพ้นไปด้วยดีได้หรือไม่ขณะเดียวกันครับตัวเลขที่เพิ่งเปิดเผยเมื่อ1 เมษายนต้นเดือนที่ผ่านมาของคนที่ติดเชื้อจากต่างประเทศอย่างนักท่องเที่ยวที่เข้ามาจะเป็นตัวปัจจัยที่สำคัญจะบอกว่าในเดือนพฤษภาคมระยะที่2นี้จะเป็นอย่างไรซึ่งก็จะมีการพิจารณาและเข้าที่ประชุมต่อไปก่อนหน้านี้ครับท่านนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคระบุครับว่าการเสนอสบคยกเลิกการตรวจแบบ RT-PCR ผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศให้เหลือการตรวจแบบ Antigen Test Kit หรือ ATK ก็เพื่อความสะดวกรวดเร็วและหลังจากยกเลิกการตรวจก่อนเดินทางเข้าไทยเมื่อวันที่1ที่ผ่านมาพบว่าอัตราการติดเชื้อไม่เพิ่มขึ้นครับภาระการดูแลรักษาก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นหลังจากสงกรานต์จะประเมินภาพรวมการติดเชื้อในประเทศอีกครั้งก่อนปรับรายละเอียดแผนกันอีกครั้งทั้งนี้ครับการตรวจโควิดด้วย ATK สามารถคัดกรองเบื้องต้นได้ในกรณีที่ไม่มีอาการ 90% ส่วนที่มีอาการปานกลางตรวจด้วยชุด ATK พบผลบวก 10% ส่วนการตรวจ RT-PCR จะใช้ในกรณีที่จะต้องเข้านอนรักษาตัวในโรงพยาบาลส่วนประชาชนทั่วไปสามารถตรวจหาเชื้อด้วยวิธี ATK เพียงพอแล้วไม่จำเป็นต้องตรวจหาเชื้อด้วยวิธี RT-PCR ซ้ำซึ่งสอดคล้องกับการที่จะปรับโควิด -19 ให้กลายเป็นโรคประจำถิ่นซึ่งการตรวจคัดกรองหาเชื้อต่างๆต้องปรับตามสถานการณ์ครับ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี